English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดสำหรับจังหวัดอุดรธานีก็ต้องที่นี่เลยคุณผู้ชมคะทะเลบัวแดง ที่นี่มีดอกบัวสวยๆเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม This place is full of lotuses. This place is full of lotuses. ที่นี่เต็มไปด้วยดอกบัว เอ แต่นั่งเรือครั้งหนึ่งนี่ไม่แน่ใจว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราอยากจะถามใครนะคะว่า การเดินทางโดยเรือครั้งนี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่ How long is this boat trip? How long is this boat trip? การเดินทางโดยเรือในครั้งนี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่คำว่า how long how long แปลว่า นานเท่าไหร่ค่ะ คุณพี่ขา How long is this boat trip คะ
One hour ครับ
One hour หนึ่งชั่วโมงเหรอคะ โอ้โห ภาษาอังกฤษของคุณพี่นี่สุดยอดไปเลย โอ้ แต่นี่น่าเกือบลืม ปีนี้เป็นปี เอ อี ซี แล้วนี่เนอะ ภาษาอังกฤษต้องเป๊ะสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่าไปเที่ยวในวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ